ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 849 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปปราปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวถามากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะ วิภูสนฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10 งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10 เจริญบารมี10 เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10 เจริญโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4 สัมมัปปธาน4 อิทธิบาท4 อินทรีย์5 พละ5 โพชฌงค์7 อริยมรรคมีองค์8 เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ ปรุงกุศลจิตตั้งแต่รู้สึกตัวกันแล้วใช่ไหมคะ ด้วยการกล่าวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ถวายความนอบน้อมและน้อมระลึกว่าการกระทำกิจในกุศลนานาประการ ตั้งแต่ทานศีลภาวนาเป็นต้นนั้น เพื่อเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่ในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นี้เท่านั้น ซึ่งคำว่านะโมนั้นก็คือขอนอบน้อมด้วยกายวาจาและก็ใจ ตัสสะคือแด่พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น นั้นก็หมายถึงว่าการกระทำกุศลนานาประการนั้นเป็นไปเพื่อการสิ้นสุดในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นี้เท่านั้นค่ะ เมื่อเราเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงอย่างนี้ ก็จะมีจิตแช่มชื่นเบิกบานใช่ไหมคะ ในการทำกุศลทุกประการ แม้ด้วยเหตุแห่งการศึกษาพระสัทธรรมในขณะนี้ร่วมกัน ก็เพื่อการทำที่สุดแห่งทุกข์ในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นี้ ซึ่งขณะนี้เราศึกษากันถึงเรื่องจิตกันอยู่นะคะ และมาศึกษากันในแง่ของความวิจิตรของจิต 6 ประการ ได้ศึกษากันมาถึงหัวข้อที่ 4 ในความวิจิตรว่า วิจิตรในการรักษาไว้ซึ่งวิบากที่กรรมและกิเลสได้สั่งสมไว้ หมายความว่ากรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นกุศลกรรมหรืออกุศลกรรม ที่จิตเป็นตัวการก่อให้เกิดขึ้นนั้น จะไม่สูญหายไปไหนเลย แม้จะช้านานปานใด ก็ไม่มีการเสื่อมคลายไป เมื่อได้ช่องสบโอกาสเหมาะเมื่อใดเป็นต้องได้รับผลของกรรมเมื่อนั้นจนได้ ซึ่งได้ศึกษากันไปในอกุศลวิบากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นได้รับแม้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว อกุศลกรรมก็ไม่เคยลืมและไม่ละเว้น แม้พระศาสดาผู้สูงสุดผู้ก่อประโยชน์ให้กับเหล่าสัตว์ อันหาประมาณไม่ได้ค่ะ ก็ตามมาให้ผลนะคะ ถึง 12 ประการที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ โดยนัยยะที่ให้เห็นได้ชัดว่าวิบากของกรรมนั้นเป็นอจินไตยไม่มีใครสามารถห้ามได้ค่ะ นี้ก็มาศึกษาโดยนัยยะของมหากุศลที่ตามให้ผลนะคะ ซึ่งพระองค์ก็ได้ตรัสเล่าเอาไว้ ได้พรรณนาไว้ในอรรถกถารัตนสูตรนะคะ ในการพรรณนาสามคาถาว่า ยานีทะเป็นต้น ครั้งนั้นท้าวสักกะเทวราชทรงพระดำริว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอาศัยคุณพระรัตนตรัย ประกอบสัจจวจนะ ทรงทำความสวัสดีแก่ชาวนคร แม้ตัวเราก็พึงกล่าวบางอย่างอาศัยคุณพระรัตนตรัย เพื่อความสวัสดีแก่ชาวนคร ดังนี้แล้วจึงตรัสสามคาถาท้ายว่า ยานีทภูตานิเป็นต้น ในสามคาถานั้น เพราะเหตุที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าตถาคต เพราะเสด็จมาอย่างที่คนทั้งหลายต้องขวนขวายพากันมา เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่โลก เพราะเสด็จไปอย่างที่คนเหล่านั้นจะพึงไป เพราะทรงรู้ทั่วอย่างที่คนเหล่านั้นจะพึงรู้ทั่ว เพราะทรงรู้อย่างที่คนเหล่านั้นจะพึงรู้ เพราะทรงประสบสิ่งที่มีที่เป็นอย่างนั้น อันหนึ่ง เพราะเหตุที่พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น อันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย บูชาอย่างเหลือเกิน ด้วยดอกไม้และของหอมเป็นต้นที่เกิดภายนอก เป็นอุปกรณ์และที่เกิดในตน มีการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมเป็นต้น ฉะนั้นท้าวสักกะเทวราชทรงประมวลเทวบริษัททั้งหมดกับพระองค์แล้วตรัสว่าตถาคตังเดวมนุสสะปูชิตัง บุตทังนมัสสามะสุวัตถิโหตุ พวกเรานอบน้อมพระตถาคตพุทธเจ้า ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอความสวัสดีจงมี ฝ่ายนั้นก็ได้ถวายความนอบน้อมแด่พระศาสดา ทั้งที่เป็นอามิสบูชานะคะ เหมือนที่ท้าวสักกะได้กล่าวว่า ท่านได้บูชาด้วยอะไรบ้างคะ ผ้าไหมแพรพันดอกไม้ของหอมต่างๆ ซึ่งเป็นวัตถุภายนอกใช่ไหมคะ ที่เป็นอามิสบูชา หากเราน้อมด้วยการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน นอกจากเป็นอามิสในส่วนของวัตถุแล้ว จิตที่เป็นไปด้วยพระธรรมคำสอนของพระองค์นั้น ก็เป็นส่วนแห่งการปฏิบัติบูชา เป็นจารีตศีล และหากน้อมในคุณของพระองค์ จะเป็นไปในการภาวนาในพุทธานุสตินั่นเองนะคะ สิ่งเหล่านี้ขึ้นกับการมนสิการค่ะ และการที่เราได้ศึกษาโดยเป็นไปเพื่อการกระทำกิจให้จิตนั้นสงบจากนิวรณ์ต่างๆ จึงเป็นเหตุแห่งภาวนานะคะ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายจึงปฏิบัติเยี่ยงเดียวกับเหล่าเทวดาใช่ไหมคะ ซึ่งก็เป็นการปฏิบัติอยู่เป็นประจำ ด้วยมีความมั่นใจว่าแม้พระศาสดาผู้สูงสุดได้ปรินิพพานไปแล้ว แต่การกระทำกิจเสมอด้วยพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่นั้นย่อมมีคุณเสมอกันค่ะ ด้วยเหตุนี้เราก็ไม่ละเลยในการประพฤติตามคำสอนโดยการปรุงแต่งในพุทธคุณในมรณานุสติในกายคตาสติในพรหมวิหารกันอยู่อย่างต่อเนื่อง เพื่อเข้าถึงการเจริญสมถะและวิปัสสนาให้แข็งแรง เป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจกันอยู่นะคะ ในลำดับต่อมาอันหนึ่ง เพราะเหตุที่ในพระธรรมมรรคธรรมดำเนินไปแล้วอย่างที่พึงดำเนินไป ด้วยการถอนฝ่ายกิเลสด้วยกำลังของสมถวิปัสสนาซึ่งเป็นธรรมะคู่กันแม้นิพพานธรรมอันพระพุทธเจ้าเป็นต้นทรงบรรลุแล้วอย่างที่ทรงบรรลุคือแทงตลอดแล้วด้วยปัญญาพร้อมที่จะกำจัดทุกข์ทั้งปวงฉะนั้นท่านจึงเรียกว่าตถาคตคำว่าตถาคตมีหลายนัยยะความหมายเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นเราฟังแล้วก็ได้ในการ จดจำเพื่อให้สติระลึกถึงบ่อยๆอันเป็นปัจจัยให้จิตนั้นสงบจากกามจากพยาบาทเป็นต้นอันเป็นนิวรณ์ที่มีอยู่ในชีวิตเป็นปกติค่ะ อันหนึ่งเพราะเหตุที่แม้พระสงฆ์ดำเนินไปแล้วอย่างที่ท่านผู้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ตนพึงดำเนินไปด้วยมรรคนั้นๆเหตุนั้นท่านจึงเรียกว่าตถาคต ฉะนั้นแม้ในสองคาถาที่เหลือท้าวสักกะเทวราชจึงตรัสว่าพวกเรานอบน้อมตถาคตธรรมขอความสวัสดีจงมีพวกเรานอบน้อมตถาคตสงฆ์ขอความสวัสดีจงมีดังนี้คำที่เหลือมีนัยยะที่กล่าวมาแล้วทั้งนั้นเห็นชัดไหมคะว่าผู้นอบน้อมคือท้าวสักกะนั้นนอบน้อมว่าพระธรรมนี้เป็นของพระตถาคตแม้พระสงฆ์ท่านก็ใช้คำว่าตถาคตสงฆ์คือการที่พระสงฆ์เหล่านั้นได้แทงตลอดในอริยสัจนั้นก็ด้วยเหตุแห่ง พระศาสดาผู้สูงสุดคือพระตถาคตเจ้านั้นเองเป็นผู้มีส่วนแห่งการประกาศพระสัทธรรมเกื้อกูลให้ท่านเหล่านั้นแทงตลอดในอริยสัจด้วยเหตุนี้การเป็นหมู่พระอริยสงฆ์พระองค์จึงเป็นผู้มีส่วนแห่งความเป็นเจ้าของสังฆะเหล่านั้นค่ะท้าวสักกะจึงใช้คำว่าพวกเรานอบน้อมตถาคตสงฆ์ขอความสวัสดีจงมี ค่ะเราทั้งหลายก็จะเห็นว่าบุคคลในอดีตนั้นเนี่ยท่านมีความนอบน้อมและระลึกถึงเจ้าของบทแห่งธรรมผู้เป็นศาสดาเอกของโลกไม่ว่าจะในเรื่องของธรรมะแม้พระนิพพานนั้นจะมีอยู่แต่หากไม่มีการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงประกาศธรรมแล้วย่อมไม่สามารถที่จะทำให้เกิดหมู่พระอริยสงฆ์ที่แทงตลอดอริยสัจและเข้าถึงพระนิพพานได้เลยนะคะด้วยเหตุนี้ท่านจึงใช้คำว่า ตถาคตธรรมคือพระนิพพานซึ่งเป็นโลกุตตรธรรม ค่ะในลำดับต่อมานะคะท้าวสักกะเทวราชครั้นตรัสสามคาถานี้อย่างนี้แล้วทรงทำประทักษิณพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จกลับสู่เทวบุรีพร้อมด้วยเทวบริษัทส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงรัตนสูตรนั้นนั้นแลแม้ในวันที่สองสัตว์ 84,000 ก็ได้ตรัสรู้ธรรมทรงแสดงอย่างนี้ถึงวันที่7คิดดูสิคะว่ามากมายขนาดไหนนะคะซึ่งในพระสูตรเดียวและแสดงซ้ำทั้ง7วัน ในที่นี้เราคงจำได้นะคะว่าในนัยยะของการฟังธรรมนั้นเนี่ยบางท่านฟังธรรมวันแรกเนื่องจากอินทรีย์ห้าบริบูรณ์อย่างรวดเร็วท่านก็ตรัสรู้ในทันทีแต่บางท่านยังไม่บริบูรณ์ด้วยอินทรีย์ก็ฟังต่อไปวันที่สองก็อินทรีย์บริบูรณ์ก็แทงตลอดเป็นอย่างนี้ไปการฟังพระสัทธรรมซ้ำไปซ้ำมาจึงเป็นเหตุแห่งการเพิ่มพูนปัญญาแต่ต้องมีการตั้งใจและใส่ใจโดยมีการจดจำน้อมนำมาพิจารณาใคร่ครวญอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอด้วยนะคะไม่ใช่ฟังผ่านหูนะคะไม่ใช่อย่างนั้น ด้วยเหตุนี้นะคะการฟังด้วยความเคารพก็คือต้องจดจำน้อมนำใส่ใจคิดว่าเราต้องปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนนั้นค่ะ การตรัสรู้ธรรมะก็ได้มีอย่างนั้นนั้นแหละทุกทุกวันพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่กรุงเวสาลีกึ่งเดือนแล้วจึงส่งแจ้งแก่พวกเจ้าลิจฉวีว่าจะกลับต่อนนั้นพวกเจ้าลิจฉวีก็นำเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าสู่ฝั่งแม่น้ำคงคาด้วยสักการะเป็นทวีคูณอีก3 วันเหล่าพระยานาคที่บังเกิดอยู่ณแม่น้ำคงคาคิดกันว่าพวกมนุษย์ทำสักการะแก่พระตถาคตกันพวกเราจักไม่ทำกันบ้างหรือจึงสร้างเรือหลายลำล้วนทำด้วยทองเงินและแก้วมณีลาดบัลลังก์ทำด้วยทองเงินและแก้วมณีทำน้ำให้ปกคลุมด้วยบัวห้าสีทูลวอนขอพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าขอพระองค์โปรดทรงทำความอนุเคราะห์พวกข้าพระองค์ด้วยเถิดพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับเสด็จขึ้นสู่เรือแก้วส่วนภิกษุ500รูปก็ขึ้นสู่เรือของตนของตนพวกพญานาคนำเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมภิกษุสงฆ์เข้าไปยังพิภพนาคข่าวว่าณที่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมแก่นาคบริษัทตลอดคืนอย่างรุ่ง วันที่สองพวกพญานาคพากันถวายมหาทานด้วยของเคี้ยวของฉันอันเป็นทิพย์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุโมทนาแล้วเสด็จออกจากพิภพนาคในครั้งนั้นเมื่ออ่านมาถึงตรงนี้ก็ทำให้เราได้คิดนะคะว่าไม่ว่าเทวดาพรหมยมยักษ์ทั้งหลายก็ปรารถนาบุญกันทั้งนั้นนะคะโดยอาศัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์แล้วเราล่ะกำลังศึกษาว่าการปฏิบัติเพื่อให้เป็นเครื่องบูชานั้นมีหลากหลายใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาโดยน้อมระลึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหรือระลึกเป็นไปในกรรมฐาน40ต่อด้วยการเจริญวิปัสสนาเพื่อทำกิจให้ถึงมรรคผลนิพพานให้เกิดขึ้นในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้นนะคะเราจึงถวายความนอบน้อมด้วยนะโมตัสสะกันอย่างต่อเนื่องนะคะไม่จำเป็นว่าต้องเวลาเช้าเวลาเย็นเวลาไหนๆที่ทำกิจใดๆก็นอบน้อมด้วยนะโมตัสสะอันเป็นไปในเรื่องของศีลหรือถ้าตั้งเป้าหมายเพื่อความสงบจากนิวรณ์ก็เป็นไปเพื่อการภาวนาค่ะ พวกภูมิเทวดาพากันคิดว่าพวกมนุษย์และนาคพากันทำสักการะแก่พระตถาคต พวกเราจักไม่ทำกันบ้างหรือจึงช่วยกันยกฉัตรใหญ่น้อยเหนือพุ่มไม้งามในป่าต้นไม้และภูเขาด้วยอุบายนั้นนั้นแลสักการะวิเศษขนาดใหญ่ก็บังเกิดตราบถึงภพ ของอากนิตพรหมแม้พระเจ้าพิมพิสารก็ได้ทรงทำเป็นทวีคูณกว่าสักการะที่พวกเจ้าลิชวีทรงทำครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาทรงนำเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า5 วันจึงมาถึงกรุงราชคฤห์โดยในที่กล่าวมาก่อนแล้วจากการที่ได้ศึกษามาส่วนหนึ่งในการก่อนถ้าจำไม่ผิดเจ้าพิมพิสารนั้นสร้างที่ประทับรอพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในฝั่งที่ท่านได้ส่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนพระองค์เสด็จกลับมานั่นเองนะคะนี้คือการนอบน้อมและการปฏิบัติกิจอันยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ผู้เป็นพระโสดาบันค่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จถึงกรุงราชคฤห์แล้วภายหลังอาหารพวกภิกษุที่นั่งประชุมกันณศาลาทรงกลมพูดในระหว่างกันอย่างนี้ว่าโอ้อานุภาพของพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้า ที่ภูมิภาค8โยชน์ทั้งฝั่งในทั้งฝั่งนอกแห่งแม่น้ำคงคาถูกเจาะจงปรับที่ลุ่มที่ดอนให้เรียบแล้วโรยทรายปกคลุมด้วยดอกไม้ทั้งหลายแม่น้ำคงคาประมาณโยชน์หนึ่งก็ถูกปกคลุมด้วยบัวสีต่างๆฉัตรใหญ่น้อยถูกยกขึ้นตราบถึงภพของอกนิฏฐพรหมนั้นก็คือสุทธาวาสภูมิชั้นสูงสุดนั่นเองนะคะ คิดดูสิคะว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหนศึกษาต่อนะคะว่าผลที่ได้รับอย่างนี้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ด้วยเครื่องบูชาอันอลังการเห็นปานนี้เกิดจากเหตุอะไร ก็คงคิดได้นะคะว่าในศาสนาของเรานั้นไม่ใช่เกิดขึ้นลอยๆแต่สิ่งทั้งปวงนั้นอาศัยเหตุปัจจัยค่ะเว้นพระนิพพานนะคะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบเรื่องนี้แล้ว ออกจากพระคันธกุฎีเสด็จไปยังศาลาทรงกลมด้วยปาฏิหาริย์ที่เหมาะแก่ขณะนั้นประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์อันประเสริฐที่เขาจัดไว้ณศาลาทรงกลมครั้นประทับนั่งแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อกี้พวกเธอนั่งประชุมพูดกันด้วยเรื่องอะไรภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลเรื่องทั้งหมดพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบูชาวิเศษนี้มิได้บังเกิดเพราะพุทธานุภาพของเราทั้งไม่ใช่เพราะอานุภาพของนาคเทวดาและพรหมที่แท้บังเกิดเพราะอานุภาพของการบริจาคเล็กๆน้อยๆแต่ก่อนต่างหากพวกภิกษุจึงกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าพระองค์ไม่รู้การบริจาคเล็กๆน้อยๆนั้นสาธุขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดตรัสบอกพวกข้าพระองค์อย่างที่พวกข้าพระองค์จะรู้การบริจาคเล็กๆน้อยๆนั้นด้วยเถิดเราทั้งหลายนั้นก็คงอยากจะศึกษาต่อว่า กุศลที่เป็นการบริจาคเล็กๆน้อยๆคืออะไรใช่ไหมคะ ก็ต้องฟังในคราวต่อไปค่ะการเพิ่มพูนศรัทธาและปัญญาอันเป็นไป ในการกระทำกิจเพื่อให้ถึงฝั่งแห่งมรรคผลนิพพานใช่ไหมคะ จะได้เป็นสาวกอันประเสริฐ หรือเรียกว่าตถาคตสงฆ์นั่นเองค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรม เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่าย โดยพลันในการปัจจุบัน ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ อันมีมารดาบิดาญาสาโลหิตทั้งสิ้น มีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ